สวัสดีครับ กับพ้อกันอีกแล้วกับกะโป๋ Channel น้องพี่น้อง มื้อนี้นะครับ ทางช่องกะโป๋ Channel นะครับมี พืชสมุนไพร นะครับซึ่ง เป็น พืชที่ มีสรรพคุณทางยา อันมากมายนะครับมานำเสนอต่อพี่ต่อน้อง ที่เป็นอย่างนั้นตามเลยครับผม พืชสมุนไพรที่ว่านี่นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะครับทางช่องขอนำเสนอ นี่พี่น้อง นี่คือลักษณะใบของต้นขาเปีย พี่น้อง ต้นขาเปีย นะบางมองเขาก็เอิ้น โคคานโคคานขาวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า ช่องกะโป๋ Channel เอิ้นขาเปียนะครับต้นขาเปีย เป็นพืชสมุนไพรที่ ก็หายากอยู่เด้พี่น้องในเขตนี่ ก็มีอยู่แต่ว่าหังบ่หลาย นะครับหลังจากที่ ดอกขูแล้วโล้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เป็น เป็นหมาก เป็นหมากเป็นผล นะครับนี่นี่คือลักษณะหมากของเพื่อนพี่น้อง เป็นกระเปาะ คล้ายต้นทงเทงไหมคล้ายคล้ายหน่วยของหมกทงเทง นะครับ ลักษณะดอกพี่น้อง ดอกของเราสิจับกันเป็นกลุ่มเลยพี่น้อง นี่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 คือลักษณะของดอกตะตะกี้ นี่พี่น้อง แต่ว่านี่คือหน่วยโลนแล้วนะลักษณะดอกของเรา ดอกคล้ายๆกับไอ้ ต้นตาลหม่อนนะพี่น้อง ต้นนี่คือต้นขาเปีย นี่ครับผม นี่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 ต้น บางสำนักเขาก็เอิ้นต้นโคคานขาวนะพี่น้องเนาะ บางหม่องบางสำนักเพิ่นก็เอิ้นต้นโคคานขาว ถ้าเป็นโคคานเนี่ยสิมีอยู่ สองสามสายพันธุ์พี่น้อง โคคาน ใบ รูปใบโพนี่ แล้วก็ โคคานใบขน นี่เพิ่นว่าโคคานขาวพนาบางสำนักแต่ว่าช่องกะโป๋ Channel นะครับนำเสนอใน ขาเปียนะครับต้นขาเปีย นะครับเป็นไม้พุ่มขนาด ขนาดกลางนะครับ ก็ มีความสูงสามสี่เมตรก็มีอยู่พี่น้องเพราะว่าเป็นไม้กึ่งเลื้อยนะพี่น้อง ไม้พุ่มกึ่งเลื้อย นะครับขยายพันธุ์โดยการใส่เมล็ด ไอ้ กระเป๋า กระเป๋าสีขาวๆนี่นะครับอยู่ข้างในนะพี่น้องนะที่มีเมล็ด นะครับ มีเมล็ดเล็กๆ นี่พี่น้อง เมล็ดเล็กๆนี่ นี่หนึ่งหนึ่งกระเป๋อต่อหนึ่งเมล็ดนี่ เมล็ดสิมีเมล็ดคล้ายๆเมล็ดมะละกอแล้วก็สิมี <coughs> มีขน ในเมล็ดเนี่ยลงไปใส่ <laughs> นี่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  นะครับ ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดนะพี่น้อง นะครับแต่ว่า เป็นพืชที่มีสรรพคุณทางยาเดี๋ยวที่หมุนเข้าไปเบื้องในโคนของเราพี่น้อง ต้นขาเปีย นะครับเพื่ออยากให้พี่ให้น้องได้เห็นแล้วก็ชัดเจนนะพี่น้อง ต้นขาเปียลักษณะพิเศษได้พี่น้องเด้อสังเกตเบื้องรถตัวเราสิมีหล่องนี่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 หล่อง ทุกต้น มีหล่อง เป็นหล่องเหลี่ยมนะพี่น้องเนาะนั่นนั่น นี่ที่เป็นหล่อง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 กันมาเป็นเหลี่ยม เป็นเหลี่ยมสองฝั่งซ้ายขวา สรุปแล้วคือสี่เหลี่ยมสี่ร่อนนะพี่น้องหนึ่งสองสามฝั่งนี้แล้วก็สี่ฝั่งนี้ นี่ครับนี่นี่เป็นร่อน แล้วก็ มีหนาม คนมีหนามลักษณะหนามพี่น้องนี่นี่ นะครับขึ้นไปเรื่อยๆตามขอไปเรื่อยๆพี่น้อง คุณ นะครับ บ่ใครอยากอยากมีบันไดล่ะพี่น้องในเขตในเขตนี้ แต่ว่าก็ครับก็พ่อได้เบิ่งอยู่แต่ว่าหายากเติบอยู่ นะครับ นี่นี่ลักษณะเบิ่งไกลๆพี่น้อง นี่คือกิ่ง ใหญ่ขึ้นมา ตัวนี้ก็สิเป็นหนามแทนนะพี่น้อง ปกติแล้ว ก็คืองานี่พี่น้องงานี่ งานี่แก่ก็เนี่ย ก็สิหักออกก็สิเป็นหนามตัวนี้นี่นี่นี่ นี่เป็นหนามตัวนี้แทน นี่นี่ ครับนี่คือต้นขาเปียนะครับสรรพคุณทางยาด้วยพี่น้องเด้อที่นี่ฟังให้ดี อ่าแก้ ขาอ่อนแรงนะครับแก้ปวด อ่าปวดขาปวดเข่า ปวดเส้นเอ็นนะครับ แก้เคล็ดขัดยอก ตามร่างกายนะครับแก้กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับอัมพฤกษ์อัมพาต นะครับเขากับตัวอื่นก็เป็นยาบำรุงกำลังนะพี่น้องเนาะ นี่คือต้นขาเปีย เน้นที่การ ยาแก้ปวดเป็นสมุนไพรแก้ปวดนะครับปวดตามแข้งตามขาตามหัวเข่าเคล็ดขัดยอกตามเนื้อตามตัวไปพี่น้อง แล้วก็แก้อัมพฤกษ์จำอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ ต่อไปเข่ากับแต้วอื่นก็เป็นยาบำรุงกำลังบำรุงทางเพศไปแหละพี่น้อง เพราะว่าการแก้ปวดในเมื่อแก้ปวดแล้วก็ต้องหายาอื่นเสริมกันโดยการเอาไม้เอา สมุนไพรโดไม่รู้ล้มกำแพงเจ็ดชั้นไปนี่แหละ เสริมเข้าไปนะครับก็จะเป็นยาบำรุงกำลัง นะครับนี่คือต้นขาเปียบางมองเขาเอิ้นต้นโคคานนี่พี่น้อง ต้นโคคานนะครับลักษณะใบ เรียว นะครับ ใบ ลักษณะ ใบ รูป รูปไข่แต่ปลายแหลมนะครับพี่ใบเลี้ยวรีเลี้ยวรี่เอ้ยใบรูปวงรี แต่ปลายแหลม โค่นใบสอบปลายใบแหลม นี่คือด้านหน้าของใบเด้อพี่น้องเด้อ ด้านหลังนะครับสีขาวหม่นมีขนเล็กๆนะครับคล้ายกำมะหยี่ นี่คือความแตกต่างของใบเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งให้ดี นะครับ การใช้สมุนไพร ผู้ใช้ควรศึกษารายละเอียดให้ชัดเจนนะครับถึงสรรพคุณ ถึงขนาด ในการใช้ ให้เข้ากับโรคให้เข้ากับ สภาพร่างกายของตัวเองนะครับถ้าไม่เข้าใจให้ปรึกษาแพทย์แผนไทยนะครับหรือหมอยาใกล้ใกล้บ้าน หรือผู้มีความรู้เรื่องสมุนไพร นะพี่น้อง นะครับ ประมาณนี้แหละครับผมนะครับต้นขาเปีย <coughs> นะครับเป็นไม้พุ่มขนาดกลางนะครับรอเลื้อย ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดนะครับสรรพคุณทางยา แก้ ขาอ่อนแรงกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับแก้ปวดแข้งปวดขา ปวดตามเข่านะครับปวดตามเส้นเอ็น นะครับ อัมพฤกษ์อัมพาตนะครับเป็นยาบำรุงกำลัง พี่น้อง ประมาณนี้แหละครับผม นะครับ ชอบใจวิดีโอนี้แล้วพี่น้องเด้อกดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งนะครับท่านจะไม่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์ในคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้นะครับบ่าวกะโป๋ จากช่องกะโป๋ Channel นะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ